ใช่ครับโดนรีครับโดนรีหมดเลยครับ
ทำไงอ่ะอย่างนี้ก็จบปูนไม่ได้ดิ
จบได้ครับผบ ผมใช้ครับผม
โอเค อันนี้โชคดี
แต่ถ้าเกิดปูนเฟอร์ก็อย่าว่ากันนะครับโอเคไหม
อืมไอ้เหี้ยขอให้เฟิร์สจริงเหอะ
ครับ ถึงกันนะผบกลับนะครับ
เออ
ไปแล้วจ้าคันนี้ของกูด้วยไอ้เหี้ยมีแต่แค่สองคันในเมือง <laughs> กูว่าแล้วตอนจบมันต้องมันต้องเป็นอย่างนี้ ยาฮู ทุกคน คือผมไม่อยากใช้แผนแชทเลยทุกคนไงวะ อ่ะทุกคนเอางี้ดีกว่าทุกคนเห็นเห็นอะไรไหม คำเดียว เห็นอะไรไหม นั่นคือเจ็ตสกี ความเร็วร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง บิดที่พุ่งผ่านถึงหน้าสนอพอดี ผมคิดว่าคันนี้เนี่ยจะพาผมไปถึงเกาะได้แล้วก็หน้าสนอได้เอ้ยนั่นไงเขา นั่นไงเขาไอ้เหี้ย เออมึงง่วหลังก็ตามซะน้องเอ้ยมึงกลับมาดิน้องโอ้ย เออดีจริงๆคุณว่าไง คันนั้น ความเร็วประมาณสองร้อย สองร้อยกิโลเมตรสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง คือบิดที่พุ่งอ่ะผมคิดว่า ขโมยไหม สีจิ๊ดจ๊าดใช่สีจิ๊ดจ๊าดสีเขียว น่าจะแรงอยู่พอสมควร ถ้าเราขโมยเสร็จแล้วเราไปอ่ะมันจะโอเคมากเลยทุกคน เพราะงั้นอ่ะ
ทำไรอ่ะ
ว่าไงน้อง
อ้าว
น้องชื่ออะไรอ่ะ
เอาเรือเอา
น้องชื่ออะไรอ่ะ
ไปเลยไอ้เปียก
น้องชื่ออะไรครับเนี่ย น้องชื่ออะไรครับเนี่ยเอ้ยน้องน้อง
เออเออชื่อองุ่นค่ะ
เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนโทรมาว่าไงโจ เออกำลังไปหาเลยอยู่เพื่อน เออเออ ได้ได้ได้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะเข้าไป ไอ้น้องเดี๋ยวพี่เข้าฝั่งนะน้องโอเคเปล่าไปเจอกันหนูหนูชื่อเนี่ย
โอ้ย เอา องุ่นไงคะเปียกจำไม่ได้หรอ
ผมผมไม่ได้ชื่อเปียกก็เดี๋ยวผมผมชื่อดอมมาดิเอาหุ่นไหนอ่ะ
อ้าวเอาไม่ใช่เปียกเหรอ
ผมไม่ได้เปียกผมชื่อดอมครับผม
ใครได้อยู่ไหน
อยู่หน้าครับไอ้พวกน้ำเพื่อนโทรมา
นึกว่าเปียก
ฮัลโหลฮัลโหลครับผบ
ให้เวลาห้านาทีห้านาทีไม่ถึงให้อยู่อีกอาทิตย์หนึ่ง
ได้ครับ โอ้ได้ได้ได้ของเราไปครับของเราไป
เดี๋ยวเร็ว
มันจะเป็นว่ะน้องมันจะเป็นจริงๆว่ะ มันจะเป็นว่ะเฮ้ยกูบอกแล้วมันจะเป็นว่ะ มันจะเป็นจริงๆเว้ยกูบอกเลย คือมันจำเป็นอ่ะ มึงเข้าใจปะคือมันจำเป็นอ่ะหมดจำเป็นอ่ะมึงเข้าใจปะผบสั่งกูแล้วอ่ะคือมันจำเป็นว่ะน้องกูโทษทีนะเว้ยไอ้เหี้ยใจเขียว คือมันจำเป็นว่ะไอ้เหี้ยกูช่วยไม่ได้จริงๆว่ะ เฮ้ยเราตายไม่ได้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคือมันจำเป็นว่ะ คือมันจำเป็นจริงๆว่ะเฮ้ยโทษทีนะแม่งถ้ากูไม่ไปกูกูคงไม่ได้กลับอ่ะคือมันจำเป็นไว้น้องเออเราก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูมาคืน เหี้ย ต่อตายอุ้มไม่ได้อยู่โดนล็อกมือใช่เหรอเออว่ะไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วไอ้สัตว์ ก็โดนล็อกมือด้วยว่ะเออว่ะ แต่แต่โทษทีนะเว้ยน้อง ทุกอย่างมันต้องเป็นการเอาตัวรอดเว้ย แต่มันจะเป็นหรอเคสเนี่ยเราต้องขี่สเก็ตสกีไปละ นะผมเอาทุกคนได้ออกก่อนแล้วเว้ยผมโคตรดีใจอ่ะเอาง่ายผมผมก็ เฮ้ยสนุกี้เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อ จะขโมยเรือกับผมเพื่อ
ผมผมไม่ได้ขโมยผมยืมหมดมาได้เลยไงฮะ
แล้วเอาไปไหน
ผมจะกลับฝั่งไง
แล้วแกเอาไปแล้วเราจะกลับยังไงสองทุ่มเราทำงานแก๊งไม่บอกสักคำ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอามาส่งมาได้เลยไง
แล้วทำไมไม่ให้เราไปส่งอ่ะ
ผมคือผมรีบไงเข้าใจไหมผมเห็นคุณยุ่งๆอยู่ไงผมคิดว่าจะเป็นคุณด้วยไง
แล้วเดี๋ยวสองทุ่มเราต้องทำงานแก๊งไปไม่ทันก็โดนบ่นอีก
เอางี้เดี๋ยวกลับมารับโอเคไหม
เดี๋ยวเราไปส่งแกนะแล้วเรากลับมาทำต่อ
เออก็คุณติดเพิ่มแน่เลยว่ะ แต่ผมผมผมสงสารเขาอ่ะไม่หรอก เออใช่สงสารเขาอ่ะ ผมว่านะ แล้วเก่าอย่างเนี้ยเฮีย สงสารเขาอ่ะผบจะให้พ้นโทษชีวิตเรื่องอยู่เยอะละเออดิ เออเนี่ยผมผมรีบไปแล้วเนี่ยทุกคนเดี๋ยวรีบรีบแล้วเนี่ย มันเร็วยากเหรอคันแค่นี้ เร็วยากเหรอ ติดต่อดีซีดูพี่อะไรวะไม่ทันแน่ละดูทรงรออะไรอ่ะผิดผิดทางเออรีบไหลอ่ะ สงสารผู้หญิงด้วยใช่ครับ คนนั้นน่ะนะ ไม่ใช่คนชื่อโซกี้นะคนนั้นน่ะ เออผมแบบเออเราอย่าฆ่าจดดีกว่าผมว่าเรากลับแบบดีๆดีกว่า เออว่ะไอ้เหี้ยกูก็เรื่องมันร้อนเหรอเนาะ อย่างว่าแหละ เลือดเลือดมันร้อนไงเลือดเลือดจนมันร้อนไงมันพุ่งพล่านไง ผมบอกมาแล้วครับผม กำลังกลับกำลังกลับฝั่งครับผมกำลังกลับฝั่งครับ ไปกลับก่อนสองกว่ามีเวลาสองนาทีนิดไปสอนอเออ เออวะ คุณลูกี้ครับ
แป๊บครับ
คุณลูกี้ครับ
นิสัยไม่ดีนะครับ
คุณลูกี้ครับ
จะขโมยเลยก็ขโมยน่ะ
คุณลูกี้รู้ไหมว่าว่าว่าดอมจะได้เอาเกาะนะคุณลูกี้รู้หรือเปล่า
ครับ ครับมาแล้วก็ขโมยเรือลินจริงๆครับ
อ้าวก็ดอมเห็นเรือมันว่างไงไม่รู้ไม่รู้ว่าของใครไงเข้าใจปะ
ครับ
เราผิดไหมอ่ะเคสเนี้ย
ผิดครับผิดเต็มเต็ม
ไม่ใช่หรอ ลูกี้ครับ ลูกี้ครับ
ครับว่าไง
ทำไมลูกี้ใหญ่จังครับเนี่ย
อะ
ทำไมลูกี้ใหญ่จังครับเนี่ย
อะไรใหญ่ครับ
ขาครับ
อ๋อครับก็หนึ่งน้ำมือก่อนครับเรือไปก่อนมือก่อน
กิน อ๋อคืออ๋อเคเหมือครับได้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  สวัสดีครับปลดมือเหรอ เขาอยู่ไหนดีกว่าไม่คือเขาไม่มาให้ผมปลดเว้ยผมก็แบบหายไม่เจออะแล้วผมรีบกลับเกาะว่ะ เชี่ยแม่งเอ้ยเอาไงวะ เออรอแล้วกันทั้งนั้นอ่ะไอ้หนูเว้ยไอ้โนอา แม่งเป็นภาพที่โคตรน่าจำเลยวะมากับสาวไอ้เหี้ย เจ้าแม่งรูปโคตรสวยอะไอ้เหี้ย ผิดทางปะไหนเหี้ย ถูกกันได้ป่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่สนอ ไม่ไม่ผมมากับกับกับฝั่งนะทุกคนนะได้เอาเกาะแล้วทุกคนง่ายๆได้เอาเกาะแล้วเออเอาไหนวะไอ้เหี้ย อยู่มานาน ไปถามว่าทีเหรอเออรีบไปครับรีบรีบไป ทันปะวะเหี้ย กูไม่ทันเหรอ เออผมกูกูไม่ทันหรอกทุกคน แต่ก็โอเคนะได้กลับเกาะไม่ได้กลับฝั่งอ่ะอืมถือว่าโอเคอยู่ ต่อไปได้เวลาฟาร์มแล้วทุกคนได้เวลาฟาร์มอย่างเต็มตัวแล้วครับเอาง่ายๆหลังจากที่เราแบบว่าทำผิดมานานนะ โดนลงโทษมานานนับเดือน ก็ขอบคุณพี่เขานะที่ให้เรากลับมาเล่นครั้งนะ แบบว่าเป็นตัวแบบนะผมก็ ขอบคุณพี่เขามากครับพี่ก๊อฟอ่ะเออ แล้วก็ทีมงาน developer หลักบ้านเขาครับ แอดมินอะไรเงี้ยที่ให้เอาเอาเอาไปผมกลับมานะ เพราะงั้นก็ ดอมินิก ก็คือดอมินิกนะครับ ก็คือจะจะไม่เป็นใครทั้งนั้นนะครับ โอกาสนี้ผมจะคว้าไว้ให้ดีที่สุดนะครับ เออเพราะงั้นก็ ทำผิดก็ต้องก็ต้องรับผิดอย่างที่บอกทุกคน เพราะงั้นก็ความจริงคือความจริงทุกคนเดี๋ยวเรากลับเกาะดีกว่าไอ้กลับบ้านดีกว่านะครับเพราะงั้นก็ อะไรที่เขาทำโทษทำโทษเราเราก็ปล่อยไปครับเพราะว่าเราเราเราทำผิดได้แหละทุกคน เพราะงั้นก็ลุยต่อไว้ go นะครับ บาคาร่ารออะไรอะ ครับผบ
เกินห้านาทีแล้ว
แน่แน่ไม่แน่ผมผมถึงฝั่งแล้วครับผบ
เร็ว
ครับผม คุณครับถึงแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาส่งครับ ขับขับดีๆเด้อ
โอเค
เสียงไม่ต้องเศร้านะครับ คือคุณปานะก่อนจากกันน่ะ คือผมไม่ได้จะบอกคุณนะครับ คือผมรักคุณนะคุณตุกกี้คุณรู้ปะ
โอ้โห
คุณรู้ไหม
ช่วยได้ไหม
ที่นี่ใครในสัตว์ เอามาเลยมา
อะไรนะคะ
สวัสดีครับ
เฮียสักคันหน่อยปะล่ะ แม่งหลอกไปเฮีย สู้เพื่อนเลิฟมาอย่างพี่ยังเลยครับน้อง ต้องนัดหน่อยมาเฮียเอาปะไอ้สัตว์ เออ ไปเว้ย กลับบ้านเราดีกว่า นะทุกคน เพราะงั้นก็ อะไรที่เราแบบว่าทำพลาดไปแล้วก็เริ่มใหม่ครับทุกคน แต่โอกาสอะ ผมได้ได้มากสุดแล้วทุกคนในวัดอะนะครับ คือโอกาสอะมันก็ไม่ได้มีมากมากเสมอไปเว้ยเพราะงั้นอะโอกาสเราควรคว้ามันไว้เว้ยไม่ควรที่จะทำพลาดอีกนะครับ อะไรที่เราแบบว่าทำพลาดไปอะแล้วก็มันก็มันก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะที่เราทำทำทำพลาดไปอะ แต่ผมคิดว่าผมรอบนี้ผมก็คงดีกว่าเดิมอะในเรื่องของอารมณ์นะใช่อืมนะ แต่ว่ารอบนี้ก็คึกคักหน่อยเพราะว่า อะไรๆมันก็เปลี่ยนไปนะครับ ปูนราคาขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยใช่ครับเออ อืมกลับมารอบนี้ก็มันก็นั่นแหละครับมันก็แบบเป็นโอกาสที่ดีนะที่ผมได้กลับมาที่บอสขอบคุณพี่เขามากเลยนะ เอาตรง เหมือนแบบว่าให้ผมได้แบบได้ได้เดินต่อเอาง่ายนะครับใช่ อืมแอดมินที่ทุกคนที่ เข้าใจผมอะอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าเขาเข้าใจหรือเปล่าแต่ผมก็ขอโทษเขาแล้วกัน นะครับ เพราะงั้นก็ กลับมาครั้งนี้ก็ผมทำให้จะทำให้ดีที่สุดเอางี้ว่านะครับ อันนี้พูดต่อหน้าเขาดูนะเอาง่าย นะครับ อืม โอกาสอะมันมันมีให้ไม่เยอะไปทุกคนเอาไม่ใช่ไม่ใช่ดิโอกาสอะมันมีไว้สำหรับคนที่คนคนจะรับโอกาสไว้จำไว้ทุกคนคำนี้แม่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ นะครับ ดอม เอ็น ที อาร์ รอรอชมอยู่นะครับผม ดอมดูไว้ดีกว่า
แล้วครับ
พอพอสวัสดีครับ พอครับออกมาแล้วครับผม
นานมาก
อ่ะยึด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 ปืนมัน
ขออนุญาตคนตัว
โอ้ได้ครับยินดีครับ
มีเงินเก็บเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ผมมีตัวอยู่สองสองแปดครับสองแปด
ผบมีแคปพีด้วย
แค่พียิงสัตว์แบบ
ยึดยึดยึดหมด
ครับยินเลยครับยินดีขอบคุณมากครับ ผมมีตังสองแปดครับ
แล้วพวกหนังสัตว์พวกอะไรผบ
ยึดเลย
ยึดหมด
มันผ่านมาแล้วพี่สู้ๆ
เอาใส่ไว้ในตู้เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องยึดในหนังสับต้องยึดให้มันไปขายยึดแต่แคปปี้กับปืนพอ
โอเค
จำแค่ผบ
มาครับ
อันนี้ต้องสอนยึดไหมครับ ตอนนี้ผมจะค้นตัวได้อยู่ครับผบ เออคือเราผ่านมาแล้วอะเราก็แบบโอกาสมันก็มีไว้สำหรับคนที่คนได้รับโอกาสแล้วครับทุกคนง่ายๆนะ แต่โอกาสมันก็จะเฟ้อ
ไหนเลขกระเป๋าอะไร
ผมเลขกระเป๋าเบอร์หกสี่หนึ่งครับหกสี่หนึ่ง อืมเพราะฉะนั้นก็เราก็ควรที่จะใช้โอกาสนี้คุ้มค่านะครับกับการ ได้กลับมาที่วัดซิตี้นะเออ อารมณ์อารมณ์ก็เย็นเย็นลงหน่อยอย่า
หกสี่หนึ่งเรียบร้อยไหนลองค้นตัวดูดิ
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ได้ยัง
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
ได้อยู่ไหม โอเคส่วนรถคันนี้ก็ยกให้
ขอเอ้ยใช่เหรอครับ
ยกให้ยกให้
เฮ้ยขอบคุณครับผบขอบคุณมากครับ
เป็นไทยแล้ว
ขอบ ขอบคุณมากครับผบก็สำหรับโอกาสครั้งนี้นะครับผมจะทำให้ได้ที่สุดนะ
เต็มที่ โชคดี เออ
ก็
โอเค
ผมไม่คิดแล้วว่าผมจะได้มายืนข้างผบอีกครั้งหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมแบบว่า
เฮ้ยมึงเลิกพูดสิไปไป
โอเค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 เดี๋ยวได้ผบ
เออเจอกัน
ครับผม
เฮ้ยแต่ไม่มี จี ที บี นี่หว่าตัวโดนรีนี่
ใช่ครับโดนรีครับโดนรีหมดเลยครับ
ทำไงอ่ะอย่างนี้ก็จบปูนไม่ได้ดิ
จบได้ครับผบ ผมใช้ครับผม
โอเค อันนี้โชคดี
แต่ถ้าเกิดปูนเฟอร์ก็อย่าว่ากันนะครับโอเคไหม
อืมไอ้เหี้ยขอให้เฟิร์สจริงเหอะ
ครับ ถึงกันนะผบ กลับนะครับ
เออ
ไปแล้วจ้าคันนี้ของกูด้วยไอ้เหี้ยมีแต่แค่สองคันในเมือง <laughs> กูว่าแล้วตอนจบมันต้องมันต้องเป็นอย่างนี้ ยาฮู ทุกคนคันนี้ก็คนสิบโลอ่ะทุกคนไอ้เหี้ยโกโก้เลยโกโก้เลยคันเนี้ยโคตรแรงอ่ะ โกโก้เลยเป็นไทยแล้วเว้ยไอ้เหี้ยสวยทุกคนเป็นไทยแล้วเว้ยผบก็น่ารักสมัครเลยอ่ะเออเอาไว้ทุกคนเป็นไทยแล้วเอาไหนวะไหนกูกูก็เป็นไทยแล้วไอ้สัตว์ประเดิมตะกองนี้ไป มันจะยากอะไรวะแค่จบวนนะฮะถามจริง มันจะยากอะไร คือมันไม่มีอะไรยากวุ่นวายเว้ยใครวะเออ เดี๋ยวรถจะพังวะ ไปปลดมือก่อน ไม่มียศแล้วไม่ไม่มียศแล้วทุกคน คือผมผมไม่มียศยศแล้วอ่ะ ฟิลอยู่ยาคูเออฟิลอยู่เว้ย เออเอาไหนวะทุกคน comeback ว่ะ ขอมากนะ เออ comeback ว่ะขอมากเลยพี่ก๊อฟนะจุ๊บจุ๊บพี่ชาย รักพี่เสมอเว้ย <laughs> เออช่างครับไม่มีกล่องไม่มีแกงครับผมคราวนี้ซ่อมหน่อยครับ
เฮ้ย ขึ้นเกาะมาแล้วเนี่ย
ไม่ ใช่ครับออกแล้วครับ
เอาเจลคันไหน
ไม่มีกล่องไม่มีแกงด้วย นี่ครับทำไหนเท่าไหร่ครับ
หกร้อยห้าสิบครับ
เป่าไปเลยครับ
สองหนึ่งเก้า
หกร้อยสิบ สองเฮ้ยสองหนึ่ง เดี๋ยวนี้เขานิยมรถอะไรจบปูนนะครับผมอยากรู้ว่า ฟูเรียแล้ว
จี ที บี ฟูเรียเลยฮะ
ฟูเรียมาแรงใช่ไหมครับ ใช่ไหม
คันไหนก็ได้ดอมเขายิงยางก่อนเล่น
เอาเหรอ
ใช่
โอเคครับโอเค ตอรอครับ ตอรอครับ มาปลดกุญแจมือแฟนผมหน่อยครับที่เกาะให้หน่อยครับไอ้
แบบวันนี้พี่แคทจะไม่พูดจริงเหรอ
ดอมล็อกเดี๋ยวไม่ปลดให้ ว่านะครับ
เปล่าครับเปล่าครับพี่แฮปปี้แปลดิเขาพูดว่าอะไร
เอา เชี่ยละชิบหาย
พี่พี่แฮปปี้บอกดิพี่แคทแปลดิแปลดิ
ไอ้เชี่ยละไอ้ดอมปลดแล้วไม่โหก็มีเรื่องชัวร์เลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเขาไม่พูดเขาจะไปพูด อ๋อโอเคโอเคโอเคพี่แคท
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับสู้ๆเช่นกันนะฮะ
ครับผมขอบคุณมากครับ เชี่ยคันนี้โคตรแรงอ่ะทุกคน เชี่ยออกกรอบมาแล้วว่ะแต่เพื่อนๆยังไม่อยู่ว่ะเอาอีกเลยวะเฮีย เฮ้ยแต่คันนี้คันแรคันนี้คันนี้คันแรเลยมีแค่เราได้ทุกคนมีแค่เราได้คันนี้มีแค่เราได้ เออไม่แต่ผมแต่ผมไม่กลัวนะบอกก่อนได้ไปขายก่อนนะว่าไปขายเนื้อมึงเคี่ยวกวางน่าได้ประมาณพันกว่าบาทเด้อแล้วก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปบาคาร่าดีกว่าเฮีย เราไปชี้ให้เราเราไปชี้ ผมไปเก้าพันดิเฮียยันแม่ ไม่แต่ผมไม่กลัวนะบอกก่อนนะครับ คือคนในคนในวัดอะไม่ได้หวั่นนะใครคนนั้นอะอืม เออ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยมันมันขายสัตว์ตัวไหนอะขายพวกกวางตรงไหนวะ ของจริงว่ะกลับมาเล่นได้รถฟรีไม่รู้ดิแต่ก็พี่เขาพี่เขาให้โอกาสเนี่ยกลับมาก็ให้รถขับขับฟรีได้ถือว่าได้อยู่ ถือว่าเฟี้ยวอยู่เว้ยพี่ชาย เออบอกแล้วไม่ยอมอ่าน ไม่คือผมอ่ะต้องกลับก่อนไหมทุกคนเดี๋ยวไม่ได้ออกกล่องใช่ไหมวะ หน้าจอกี่เฮิร์ตซ์ครับผมหน้าจอกี่เฮิร์ตซ์ดอกร้อยสี่สี่ครับร้อยสี่สี่เฮิร์ตซ์นะครับ อืม นับ เดี๋ยวนะหามันมันขายตรงไหนวะมันขายตรงไหนอ่ะนี่เหรอ เออไม่หวั่นอีกแล้วไม่หวั่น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  เดี๋ยวเดี๋ยวโพสทวิตเลยคล้องกระบองได้แค่นั้นแหละ แล้วเพื่อนกูแข่งด้วยเด็กเพื่อนกูมันเยอะด้วยดิแมตช์เนี้ย เพื่อนกูเต็มเมืองเลยอ่ะน้องเอ้ย เพื่อนเต็มเมืองเลยดิเท่าที ชิวๆที่นิวยอร์กอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับไม่กลัวหรอกแต่เขาจะเพิ่มเวลาให้มึงอ่ะฮะใช่เหรอ เออแต่ผมไม่น่ารอเขาเลยว่ะไอ้เหี้ย แต่แต่เขาเขามีแฟนแล้วด้วยว่ะไอ้เหี้ย ถ้าทำไมเขาบอกว่าเขาไม่เขามีแฟนวะ เขาหลอกกูปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่คนนั้นน่ะเขาบอกว่าเขาจะไปจบปูนผมไหมเหรอวะ แต่เขาเป็นคนชวนเองนี่เขาพูดว่าเขาพูดว่า เขาพูดว่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา อะไรวะพูดเลียไปจบปูนด้วยอะไรเงี้ยเฮ้ยเขาพูดเองได้ว่ะอย่างนี้แสดงว่าแฟนมันก็รักผมมาดิ ใช่ปะ ใช่ปะ อย่างนี้ก็แสดงว่าแฟนมันก็ไม่ใจผมมาดิ ถูกไหม โอ้โหแค่สามร้อยก็ได้อยู่ ไม่อย่าอย่าลั่นอีกนะได้ครับ อย่างนี้แสดงว่าแฟนเขาก็ไม่ใจผมมาดิ ใช่ปะ ใช่แหละผมว่า ผมผมคนที่ที่ไม่มโนไง เพราะแฟนเขาชวนผมไปไปจบปูนไง มันขายไหนวะอ๋อนี่ไงไอ้ตัวนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ อืมมาทุกคนมากลับวัดนะทุกคนนะออกก่อนแล้วทุกคน เป็นเวลาหนึ่งเดือนทุกคนนะที่ผมอยู่วัดได้อยู่อยู่เกาะนะครับก็ ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งเดือนดิประมาณเดือนประมาณครึ่งเดือนอ่ะเพราะว่าครึ่งเดือนผมไม่อยู่ไงผมคอมคอมคอมพังไง อืม อืมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับใหม่ฝาก follow ด้วยนะครับผม เออ ถามว่าฟาร์มอะไรต่อดี ฟาร์มบาคาร่าไงสัตว์ ถามได้ อืม สมองฮะ เออสมองสมองจะจะเต็มว่ะเฮ้ยแต่มีอาหารอยู่เอ้ยแต่มีเบียร์อยู่นี่ว่ะ โหเสือสามร้อยเลยวะโคตรแพงอะราคาเท่าปูนเลยอะ ราคาเท่าปูนเลยอะเสือ เอ้ยราคาเอ้ยปูนพันหนึ่งนี่ว่ะ เดี๋ยวนะคือตอนเนี้ยตังค์มีอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทถ้าไปบาคาร่าน่าได้อยู่ อาจจะปั้นได้ตั้งแสนหนึ่งผมว่านะ งั้น คิดว่า ไปบาคาร่าเดี๋ยววะไปปั้นตังค์อะ ดึงกุญแจรถจากพี่ดึงแล้วครับผม ดึงยังวะนี่มันดึงยังไงอะ มันดึงไม่ได้นี่ แต่แต่มันเปิดท้ายรถได้นี่ เห็นนะมันเปิดได้ เออเนี่ย หกสิบโลทุกคนคือมันเราเข้ามาแล้วแล้วเราได้หกสิบโลขับอะถือว่าได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ เออแต่ว่าคันนี้แรงเลยเว้ยบอกให้จูนอะแรงไอ้เหี้ยคันนี้ทุกคน คือจูนอะได้วิ่งประมาณสองร้อยกว่าเลยอะถ้าจูนอะนะคันเนี้ย อ่ะคันนี้เดิมๆอะอันนี้ไม่แต่งนะ อย่างแรงอะคืออัตราเร่งมันดีอะ ทุกคนเดี๋ยวผมไป ไปคาสิโนมึงไปคาโนมึง คุณพันสองแล้วพันสามไม่เหรอแต่แต่เป็นคนขายพันพันสี่เนี่ย ใช่ปะ สร้างกุญแจรถยัง มันสร้างไม่ได้ครับทุกคนมันสร้างไม่ได้อะ มันสร้างไม่ได้อะเฮ้ยทุกคนหน่วงปะทุกคนหน่วงปะหรือไม่หน่วงได้ปะเฮ้ยผมแต่ผมไม่หน่วงอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวกินข้าวมึง ยางใหญ่ไปหน่อย มันก็คือมันก็คือรถฟาร์มอะทุกคน เออ มาออกก่อนแล้วเว้ย ต่อไปก็ ฟาร์มทุกคนจะเริ่มฟาร์มเลยปะหรือว่าไงเริ่มเริ่มฟาร์มเลยไหมอ่ะ คือปูนอ่ะต้องมีรถก่อนตอนเนี้ยรถต้องยืมไอ้เปียกอ่ะไอ้เปียกยังไม่อยู่อ่ะยังไม่มา ยืมใครเดี๋ยววะรถอ่ะ ตอนตอนนี้คนในเมืองสามร้อยคนอ่ะไม่รู้ว่าจบปูนได้หรือเปล่าอ่ะ อืม ไม่ไม่ไอ้เปียกยังไม่มานะครับทุกคนเรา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 จะเริ่มฟาร์มเลยปะเริ่มฟาร์มเลยปะทุกคนผมว่าเริ่มเริ่มฟาร์มเลยไหม แต่อยากแต่อยากฟาร์มดึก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 อ่ะเอ้ยแต่แต่เราดีที่มีรถรถรถขับตอนเริ่มต้นถือว่าได้อยู่ ถือว่าโอเคอยู่ ขอเช่าก็ได้พี่ ดี ดับเบิลยู ไงจุดเริ่มต้นใช่ครับจุดเริ่มต้น มันต้องเราเราต้องคิดแผนไหมมึง ต้องฟาร์มหาตังค์ก่อนอะสักแสนหนึ่งอะอะ ตอนเนี้ย ไปคาสิโนเลยพี่หาเงินใช่ครับคนมี จี ดี พี เยอะเออ เดี๋ยวนะเฮ้ยผมต้องปรับประเทศไปมึงว่าตอนนี้เมืองเป็นไงบ้างเชี่ยเอ้ยเหี้ยแม่ไอสัตว์ คุยเอ้ยกูสงสารเขาวะ คุณตำรวจมามาปกใจหนะครับ ไอ้เหี้ยกูกูสงสารเขาวะไอ้เหี้ย เปียกโซเยอร์ใช่ไหมครับเปียกผมไม่ได้ชื่อเปียกนะครับผมชื่อดอมนะผม ผมชื่อนิวนะครับอะไรเงี้ย เออ เปียกไหนอ่ะเออเปียกไหนวะหาตังค์ซื้ออัมสองก่อนใช่ครับ